ป๋อ ณัฐวุฒิประกาศขอลูกคนที่3จากเมียรักอย่างเอ๋พรทิพย์กลางไอจีค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หวานมากๆสำหรับป๋อ ณัฐวุฒิสกิดใจ และภรรยาเอ๋พรทิพย์สกิดใจ โดยทั้งคู่พบรักกันในละครเรื่องมนต์รักลูกทุ่ง ปัจจุบันทั้งคู่ได้มีลูกชายด้วยกันแล้ว2คนค่ะ นั่นก็คือน้องภูและน้องเผาและเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าทางด้านพ่อป๋อ ณัฐวุฒิและเอ๋พรทิพย์เป็นครอบครัวที่สนิทกันมากๆเลยทีเดียว ล่าสุดวันคล้ายวันเกิดของเอ๋พรทิพย์งานนี้ทางด้านของป๋อ ณัฐวุฒิได้ออกมาโพสต์ข้อความอวยพรเอาไว้ว่า ไม่รู้จะอวยพรอะไร เอาเป็นว่าเอาแหวนไป เอาคนที่3มาแหมซึ่งงานนี้ทางด้านเอ๋พรทิพย์ก็รีบเข้ามาตอบกลับเลยว่า โอ้ยพี่ แหมเรียกได้ว่าแซวกันน่ารักแบบนี้ถ้ามีคนที่3หลายๆคนน่าจะแอบเชียร์กันเยอะเลยนะคะเนี่ย